สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับ ก็วันนี้จะเป็นช่วงอะไรจะมาจะไปนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคมนะครับกำลังจะผ่านไปอีกหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ อ่า ไปดูใน Notice กันนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นว่ายน้ำแหละ นี่ไง อ่า โอเค อืม เห็นคำว่ายังไม่มีตัวใหม่ ยังไม่มีตัวใหม่ <laughs> รอดไป อ่า เอา นี่ก่อนนะครับ เซิร์ฟเวอร์ปิดนะครับ อันนี้ปิดแค่สองชั่วโมงนะครับ ปิดบ่ายโมงนะครับ รอบนี้นะครับ อ่า ปิดสั้นๆนะครับ โอเค มีอะไรบอกอีกปะ อืม Amazon Prime Reward อันนี้ต้อง อ๋อ Amazon Prime User นะครับ โอเค นี้ไม่เกี่ยวกับหลายๆคน อ่ะ New Weekly Campaign นะครับ Summer นะครับ ก็เป็น Summer ของปีที่แล้วนะครับ น่าจะได้ อี เอ็กซ์ ด้วย ก็เลย อ่ะ น่าจะโอเคนะครับ ก็ได้ Release ด้วย ได้ อ่า คีโทนด้วยนะครับ ไอเทม drop Double Up นะครับ ใน Alcryst Chamber นะครับ Earth Alcryst Chamber อ้าว เฉพาะ Earth เหรอ อืม อ่ะ อันนี้ก็ Double Drop เหมือนกัน Story Double อี เอ็กซ์ พี นะครับ โอเค อันนี้ อ่ะ อันถัดไป Challenge Quest สี่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ อืม อ่ะ Equipment นะครับ Platinum Mage Coral Sword นะครับ วนมาอีกแล้ว เพิ่งออกไปแท้ๆเลยป่ะ <laughs> เออ Mage Bow Armor นะครับ อันนี้ อ่ะ อันถัดไป คัตแมทนะครับ คัตแมท อ่า ใคร ใครที่เป็นสายคัตแมทเก็บเพชรนะครับ ก็มาต่อกันได้นะครับ อ่า นี้ ห้ามเกิน ยูนิต ห้ามเกิน ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อ่า แล้วก็ Quicken Head Nullify Healing Power ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า โอเค ออโต้เอาละกันเนาะ อ่า Guild Battle ไหนดูสิ ไหนล่ะ อ๋อ แบบชายหาด ทั้ง Arena และ Guild Battle นะครับ Magic Up Slash Up นะครับ อืม แล้วก็ อ๋อ แต่ Guild Guild Battle เป็น Missile Up อ้าว ซะงั้นน่ะ <laughs> โอเค ใครมีตัวยิงไกลก็ลองเล่น Missile Up ใน Guild War ดูนะครับ อ่า โอเค อืม อืมอืมอืม เอ่อ อันถัดไป อ๋อ มี trailer ด้วย <laughs> อ่ะ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้เรามารีวิวกันนะครับ ทั้งสองตัวเลย โอเค อะไรอันนี้ อ๋อ มี voice over update นะครับ อี เอ็กซ์ job ด้วย อ่า release นะครับ ธาตุดินนะครับ อ่า นักธนูธาตุดินนะครับ เป็น Ranger นะครับ แล้วก็ Dual Gunner เพราะฉะนั้น Ranger ก็จะมี Perfect Dot เนาะ ก็มีท่าหลบนะครับ อ่า ก็เป็น Dual Gunner ด้วย แล้วก็เป็นพาดินด้วย ตอนแรกๆที่มาก็เป็นตัวท็อปๆอยู่นะ คิโทนนะครับ เป็นนักเวทธาตุไฟนะครับ อ่า นี่ครับ โคโดรามาเวเดอร์นะครับ ลูนไนท์ แล้วก็นินจานะครับ อ่า ได้ อี เอ็กซ์ ด้วยแหละ อ๋อ ก็สองตัว ไม่มีตัวอื่นนะครับ อืม อ่า พวกนี้เป็น limit นะครับ เอาเถอะ ระยะเวลา อ่า อันนี้ไม่สองอาทิตย์แล้ว อันนี้หนึ่งเดือนนะครับ นี่ครับ หนึ่งเดือนนะครับ กลัวโดนด่า <laughs> ก็จะง่ายหน่อยนะครับ อ่า พวกนี้มีเสียงแล้ว อ่า โอเค อ่า อ๋อ เนี่ย ที่โดนประท้วงอันนี้เขาก็ยอมมาให้แล้ว วิซิพัว รีเซลี่ ลีดกิล ลีกเลเวล รีเจน นะครับ เป็น The First Guild นะครับ เพราะนั้นก็เลยจะมี Celebrate นะครับ อ่า ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าไปว่าทำไมมีกิลถึง รีเจน แล้วถึงแบบไม่มี Celebrate นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวจะมีรางวัลให้แหละ ประมาณนั้นนะครับ รอดู ประมาณนี้นะครับ สำหรับอะไรจะมานะครับ ก็คือ คิโทนกับลิลิธนั่นเอง ซัมเมอร์นะครับ เนี่ย อะไรจะไปกันบ้าง ก็เลนนะครับ จะหมดนะครับ อ่า คาร์บังเคิลเนาะ ไหนดูสิ อ่า อันนี้นะครับ Silence of Songbird นะครับ นี่นะครับ ดาบนะครับ ใครยังฟาร์มไม่เสร็จนะครับ อันนี้ผมยังไม่เล่นเลย อ่ะ แค่นั้นแหละ สมุดก็จะเปลี่ยนนะครับ อ่า เราไปดู ม็อกช็อป บ้างว่ามีอะไรจะออกบ้างนะครับ อ่ะ นี้ผม เหรียญเรานี้ผมทำตุ้มหูให้คีโทนไปครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แลกเลย เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มต่อคืนนี้ นี่ผมทำเสร็จแล้ว เผื่อไว้ แต่ผมยังไม่ได้อัพคีโทน อี เอ็กซ์ เลยฮะ <laughs> เพราะว่าผมดอกไม้ไม่พอ มันขาดดอกหนึ่ง แต่ผมก็ไม่ได้รีบอะไรอะไรประมาณนี้ฮะ อ่ะ อ่ะ ไม่มีอะไรจะหมดตอนนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา มารีวิวตัวละครว่ายน้ำของเรานะครับ ที่ถูกข้ามไปหนึ่งปีนะครับ แต่กลับมาตอนช่วงได้ อี เอ็กซ์ ก็โอเคครับ ดีกว่ามาเป็นเลเวล เก้าสิบเก้า แล้วก็ตก meta เนาะ อันนี้เรามาดูอาจจะพอไหวอยู่นะครับ เพราะว่ารีลิสเนี้ยตัวตัวธาตุดินเองก็มีทั้งซาซานแล้วก็ มีทั้ง อ่า คีโทนใช่ไหม แล้วก็ลีลิสก็จะมายืนคู่ด้วยและส่วนธาตุธาตุไฟ ธาตุไฟนะครับ ที่มี อ่า มีมอน มีเลน และถ้ามีคีโทนเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็ น่าจะดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าแต่เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงดีไหมจริงๆ synergy กับทีมได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มีความสุขกับการเล่นเกมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สั้นๆสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ